ครับเรือเทียบฝั่งแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ เรือหลวงลบนะครับนี่ที่ผมถ่ายรูปลงใน เพจนะครับ นี่ลำใหญ่มากเลย ที่ผมถ่ายลงเป็นภาพนิ่งนะครับ อ่าวประแสระยองนะครับ เป็นชายหาดสถานที่ท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งนะครับของจังหวัดระยองนะครับนี่ เรือเรา ประแสสิน2ครับ จะเข้าเทียบท่าแล้ววันนี้ ช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ หลังจากตกปลามา 4 วัน 3 คืนนะครับ บรรยากาศ เห็นไหมครับนี่ มีแต่เรือลำใหญ่นี่จะเป็นโรงน้ำแข็งมั้งครับนี่ถ้าจำไม่ผิด นี่เรือชาวประมง นี่นะจะออกตกปลากันครับเรือเล็ก นี่สะพานข้าม อ่าวนะครับ สนุกเลยครับ 4 วัน 3 คืนจุใจเลย มีคลิปเด็ดๆไปฝากโอ้โห สุดยอดปักหมุดรอได้เลยนะครับรอตัดต่อเสร็จนะครับ ตัดต่อเสร็จเดี๋ยวลงให้ชมแน่นอนนะครับ ทริปนี้ผมจะมา ทุกๆปีครับ ตกปลาทะเลแฟนเพจหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ถ้าเป็น FC เก่าๆใน Facebook นะครับจะรู้จักผมดีครับอันตะวันแดงฟิชชิ่งนี่ มีโอกาสก็ จัดสรรเวลาให้ว่าง แล้วก็ออกมาทริปทะเลนะครับผม plan งานไว้3 ปีนะครับกว่าจะได้มาทริปนี้นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับเพราะว่างานที่ร้านมันเยอะครับทั้งงานขนส่งงานออนไลน์แล้วก็ร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับนี่ ซากเรือร้างตัวนี้ เลยถ่ายบรรยากาศท่าเรือมาฝากแฟนเพจนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยทำงานอยู่ที่นี่ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็เลยนำมาฝากกัน นี่แหละครับท้องทะเลไทยบ้านเราครับ นี่เราจะลอดใต้สะพานแล้ว เป็นไดพี่น้องผู้ใดเห็นงานอยู่ระยองแน่นอคนอีสานบ้านเฮา ผู้ใดเห็นงานอยู่อ่าวประแสแน่เป็น FC เป็นแฟนเพจ ในช่องนี้ ทักทายได้นะครับแอดมินช่องนี้ เฮฮาครับสายฮา ไม่ซีเรียสสบายๆนะครับ โอ้เรือลำโน้นเรือเก่าครับเรือจม เห็นไหม นี่เสบียงของเราเนี่ยเพียบเลยครับ เหลือแค่นิดหน่อย ก็จะทิ้งให้เด็กเรือนะครับ ไว้กินเป็นน้ำใจจากพวกเรานะครับ หายห่วงเรือลำนี้ เสบียงเพียบครับ อัดเต็ม เรามาสนุกครับ เราไม่ได้มาอด <laughs> ต้องเอาให้เต็มที่ เสบียงซื้อให้เต็มที่ เพราะว่าการลงเรือนะครับ เราต้องมีการจัดสรรเสบียง ข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องดื่ม นม ทุกอย่างแหละครับ เหมือนเราใช้ชีวิตปกติที่บ้านนะครับ จะพิเศษหน่อยก็คือว่าเราไม่มีร้านค้า เหมือนที่ท่านด็อกเตอร์บอกว่ามีเงินใบละแสนก็ซื้ออะไรไม่ได้ครับในเรือ ต้องซื้อลงไปก่อนเพื่อความสะดวกสบายนะครับ นี่เห็นไหม เขาก็ใช้ชีวิตประมาณนี้แหละครับ ชาวประมง นี่ เป็นเรือประมง เรือลากอวน ท่าเรือเราน่าจะอยู่ตรงโน้นครับ ข้างหน้านะ ใกล้ถึงแล้ว <coughs> จะมีคลิปตกปลา โอ้ย หลายชนิดให้ชมนะครับ คลิปปลารวม คลิปปลารวมแล้วก็ อุ้ย รอชมแล้วกัน รับรองเด็ด มีอะไรตื่นเต้นน่าสนุกเยอะแยะเลยครับ ทริปที่เรามาโดยเฉพาะช่องนี้นะครับ ได้อัดได้วัดได้มันกันทุกคนเลยนะครับ คนที่ออกทริปกับพวกเรา นี่ก็จะเป็นท่าเรือเล็กนะครับ นี่ อีกท่าหนึ่ง <coughs> คิดถึงบ้านแล้วครับ <coughs> ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน 10 ชีวิตนะครับ 13 ชีวิตทั้งไตก๋ง เตรียมเก็บเสื้อผ้าแล้วครับ อยู่ข้างบนนะครับ <coughs> ขึ้นเรือปุ๊บ เราก็จะถ่ายคลิปปลารวมนะครับ แล้วมาชมกันว่าพวกเราจะได้ปลาเยอะไหม ตัวใหญ่ไหม รับรองมีลุ้น มีทีเด็ดให้ชมแน่นอนครับ โอ้โห โน่น ยิ่งลำใหญ่เลยครับ เรือประมงใหญ่ ยักษ์ใหญ่เลยลำนั้นนะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงท่าเรือเราแล้ว นี่เรืออีกลำก็จมนะครับนี่ เป็นเรือเก่าแล้ว นี่เรือเล็ก เขาก็จะใช้ตกปลานะครับ ทำมาหากิน บ้านอยู่ริมทะเลแบบนี้ โอ้โห สบายเลยครับ โน่นเห็นรถเราแล้ว ท่าเรือเราโน่น เจ๊เปิ้ลรออยู่ตรงโน้นนะครับ เสื้อสีแดงๆ นะ เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ เสื้อสีแดง นี่ รถผมก็ตูดขาวๆ นะครับ คันขาวๆ นะ เห็นแล้วท่าเรือเรา <coughs> ต่อยาวเลยไหมคลิปนี้ ดูปลารวมไปเลยดีไหมเนาะ ผมก็จะช่วยขนของนะครับ ช่วยกันขนย้ายกระเป๋าเสื้อผ้า เครื่องใช้ส่วนตัว เยอะแยะมากมายครับ นี่ ท่าเรือจะอยู่ตลาดเช้าประแสนะครับ ท่าเรือที่เราลง นี่ก็เรือจมอีกลำครับนี่ เห็นไหม เห็นแต่ปลายหัวเรือ นี่ท่าเรือของเรา เห็นแล้วรถเราจอดอยู่นี่สามคัน นี่เจ๊เปิ้ลมารอแล้ว นี่ เห็นไหม รถผมคันขาวนะครับ ปิกอัพสองคัน ป้ายอุบลราชธานี แล้วก็ยโสธร แล้วก็รถเก๋งอีกคัน ไต่เทียบเรือแล้วครับ นี่บันไดนะครับ เราจะเทียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ขนย้ายเข้าไปนะครับ มาดูวิธีจอดเรือของไตนะครับ เก่งมากนะ ไตหมานนี่ ใช้ฝีมือสุดยอดเลยครับ <coughs> ประสบการณ์ล้วนๆ นี่ลูกน้องไตเขาก็จะมัดเรือแล้วครับทีนี้ นี่ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษนะครับ ถึงแล้ว ต้องเบาๆ นะครับ อ้าว ประชิดแล้ว ไป เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ นี่ไตหมานสุดหล่อ เมื่อคืนนี้อัดคนเดียวเก้าตัว 10 ตัว 5-6 นาทีจัดคนเดียวเลย โอ้ย มันกระโพด คนอุบลบ้านข้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ <laughs> สุดยอดจริงๆ ครับไตคนนี้ นี่หัวหน้าทริปเราครับ ดร.ณรงค์นะครับ นี่ผมจะมากับด็อกเตอร์นะครับ เมื่อมีโอกาส จิ้มวาซาบิเนาะลุงเนาะ จิ้มซาซิมิ
ครับผม วาซาบิผมซอสผม
เต็มแน่ครับ เห็นไหมครับ ถังนะ เอามาใส่อะไรนะ หลังรถกระบะผมนะ เห็นไหม สองใบนะ เอามาใส่ปลานะครับนะ ไม่ใช่อะไรนะ <laughs>